สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายน สาวเจ้ยมานำหาเห็ดน้ำหมอกโอ้ย เห็ดบดเห็นทางอุบลเพิ่นออกเนาะค่ะเนาะกะมาเบิ่งขอนที่เคยได้อีหยังคือวี่ไปวี่มา
โอ้
อุ้ย จังไดจังอันนี้ กะนี่มาเบิ่งขอนเดี๋ยวสิว่า เดี๋ยวเพิ่นสิสงสัยเนาะว่าสาวเจ้ยไปเบิ่งในเด้อสาวเจ้ยก็มาเบิ่ง มันบ่บ่ค่อยออกเนี่ยมันออกน้อยๆนี่
มันหมอกบ่ทันหนาพี่น้องมีแต่ลมซื่อๆ
นั่นดอกเก่าบ่ได้เอานี่ดอกใหม่
สวัสดีครับสวัสดี ทุกๆท่าน
เอาดอกใหม่ นี่ นี่ออกบ่หลายนี่
หมอก แม่นหมอกทางบ้านพวกผมนี่บ่ทัน เอาง่ายๆบ่ทันนั่นเลย แต่ว่าลม
ทางนั้นทางผู้
ลมดีโพดแม่นอากาศเพิ่นเลยชื้น
อันนั้นทางผู้ แมนความชื้นบ่ซ้ำกัน ดอกใหม่ บ่มีดอกหน่อยให้เห็นเลยก็เลย แสดงว่าต้องรอน้ำหมอกอีก จักวางจักค่ะ อันนี้ดอกเก่าๆเขาบ่เอา ดูก่อน สิมันหลายปานใด
มีบ่
ก็ต้มขัวหลงว่ะ อือแข็ง
ดอกเก่าหั่น
น้ำหมอกบ่บ่ชื่น บ่มีน้ำหมอก อือหอมหนึ่ง ก็เลยมาเบิ่งเห็ดข้าวแป้งบัดเทื่อนี้
แม่น
พี่ โอ้แดด ได้โทรมา
ก็
โทรมาสั่งเห็ด
อ่านเกมขาดครับ
สั่งบักกอกบ่
ว่าต้องยั่ง
ยังค่ะบ่มีคนมา
แม่นเพราะว่าดอกน้อยไข่เพิ่นหลายอยู่ครับ
จะสิหลายส่ำใดดอก
สลับไปสลับมาจั่งซี้ล่ะพี่น้องบางมื้อก็หากบ
หยุดเส้นหยุดเอ็นเนาะ
แม่นครับหั้นอยากพัก พักผ่อนแอวพักผ่อนแขนจั่งซี้ก็มาหาเห็ดครับ
เดี๋ยวข่อยรับโทรศัพท์อยู่
อืม
เดี๋ยว แกงอู้ยแซ่บแซ่บแข็งกงดงเกงเลงดีสั่ง
หาเห็ดเซาปวดหลังปวดแอวแล้วก็ไปทรมานแอวต่อ ในการหากบครับ นะ พี่ แข็งกีดีเลยล่ะอ้าวผักเห็ดกะตา แต่ก็บ่แตกดอก เห็ดดินเห็ดข้าวแป้ง
เห็ดอมตะ
เห็ดหน้าขาว มึงเปียง ดอกสีกบานแล้วไหมพี่น้อง ล้างง่ายครับพี่น้อง
หลายหมองก็ออก หลายอยู่ได้ก็ได้ คนละตาสองตา
แม่น
บนก็ออกหลาย พี่
ล้างง่ายบ่แงะ
มือนี่ทูบักนาวไปได้ก็ขี่หลายแห้งแต่อากาศที่เย็นๆแห้งแต่เหี่ยว
อืม
โอ้
เหลืองงามงามงาม ถือแดดนี่แสงออกเลยพี่น้องขาวจั๊วะ โอ้นี่ดิเดี๋ยว หน้านี่ฤดูนี่นี่ก็ แนวใดพอหาได้ก็หาล่ะครับพี่น้อง ตีบ่ได้เลือกบ่ได้ครับ
อันเด็ดแนวอยู่แนวกินแล้วเนาะ
แม่น อันสินอนเว้นให้มึงก็สิเป็นอีกอย่างหนึ่ง สิพากันนอนเว้นนำกันอีก
ให้แต่ตาโดยแล้วนอนก็พอแล้ว
สิบ่ได้เวียกบ่ได้งาน
มันไปแย่งงานแล้ว
พี่
งาม
ดอกที่เห็นก่อน
พี่ พี่
พี่เอาในหลุมก่อนพี่ เอานี่ก่อนนี่
ล่าแล้ว คือเห็นสองดอกพี่ดิ
มึงนี่แหละจกเอานั่น
สามดอก แกงสะพักขี้เหล็ก
อืมบ่นั่นก็ ลาบก้อย เฮ็ดเมนูใหม่ๆเนี่ย บ่ซั่นก็เอาไว้แต่เฮ็ดน้ำยาขนมจีน ถูกต้อง
สั่งได้นะคะ
โอ้ย เต็มตานี่บ่พอโลก็แล้วกันล่ะ
โอ้
พ่อก็สูสี <laughs> ย่างไปแล้วก็ย่างมาก็เห็นคือเก่าล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าบางมุมบางเหลี่ยมเราบ่เห็นเด้ ใบไม้เพิ่นปกคลุมไว้ จั่งซี้มีบ่นี่
มันเหลี่ยม มันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
แนมไปสิเห็นเองดอกพี่น้องสังเกตง่ายหาง่ายครับ เป็นเห็ดเบสิก เห็ดพื้นฐานของเซียนเห็ดหลายๆท่าน
เห็นบ่ว่าจะสิย่าง
คุณเคลียร์หาเห็ดปวกติ
เดี๋ยวไปทางฟันทางงู
อือเนาะ เฮ็ดไว้ดีดีเด้พี่น้อง แปลนดีสะอาดสะอ้าน ดูแล้วสบายตา เอา
แทบสิบ่ต้องตัดขาเลย
อืม เงาเพิ่นก็น้อยๆคือกันล่ะครับกับเห็ดไข่ ตระกูลเห็ดชนิดนี้เห็ดแดงก็คือกัน เงาหากเพิ่นน้อย ผู้ใดมาก่อนผู้ใดมาถึกช่วงถึกเวลาก็ได้หลายครับ ผู้มารุ่นก็ได้น้อยจั่งซี้ ตามธรรมเนียม
ซ้ำเห็ดไข่เลย ปนได้เลย
บ่ได้ถ่ายทุกดอกดอกเด้อครับพี่น้อง นาน นี่ ตรงมา เรียงแถวกันแสบๆอยู่
อยากชอบไปได้ ดีเนาะนางค้าไก่ห่างอยู่น้ำต่อ ทำบ่าย
เธอหูได้ไงว่าผมนั่ง หาหลักฐานมาเบิ่ง ลมวอยวอย ลมพัดตึง ลมดีดีพี่น้อง ก็สิฮ้อน อากาศฮ้อนก็สิฮ้อนช่วงประมาณสิบโมงไปฮอดบ่ายสองบ่ายสามครับ ยามมื้อแลงก็ ช่วงสีเย็นหูดังอยู่ เก็บเห็ดอยู่แป๊บหนึ่งเก็บเห็ดอยู่แป๊บหนึ่ง
เอาเบิด ดอกในยังขาวๆบ่ได้เอาจังซี่ เอาเออเออเออ
ได้เบิดแล้วพี่น้องนี่แข็ง
เก็บบักกอกไปให้คุณแม่ ไปส่งคุณแม่คุณแม่ทักหาในเด้ออยู่เมืองทีสุรินทร์นี่แหละค่ะเสาเจอเฮ็ดแชทหาย อำเภอเมือง ทีจังหวัดสุรินทร์ เดี๋ยวสิเก็บส่ง ไปให้เพิ่นเพิ่นสั่ง บักกอกตัวนี้แซ่บแซ่บ เปรี้ยวอมหวานชุ่มคอ บัดยามมันนี่บ่เห็นดอกว่าบัดยามเหลือแต่เปลือกแนมเห็น เนี่ยโอนยามเหลือแต่ในขาวๆนะ จังแนมเห็น แนมยากหายกว่าเห็ด พอแล้วพอแล้วพอแล้วได้หลายแล้ว
เฒ่าหลายดอกอยู่พี่น้อง
ตัดภาพตัดภาพมาหอดเฮือนแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่สรุปเห็ด ได้แกงใหญ่อยู่เพราะว่า ย่างไปแล้วล่มตึงตึงตึงค้อนไม้ค้อนไหลหล่นใส่หัว แล้วก็เก็บบักกอก แต่มาเหือนบักกอกหลายๆคุณแม่โอ้คุณป้าที่อยู่อำเภอเมืองที่เด้อค่ะเด้อ ย้ำของคุณป้าที่อยู่เมืองทีสั่งจองสาวเจ้ยไว้ สำหรับบักกอก เนาะค่ะเนาะนี่ ทักหาสาวเจ้ยในเด้อค่ะ ไปละค่ะเก็บตกเอ่อไปเก็บเห็ดไปตามล่าหาเห็ดบดเนาะแต่บ่ทันออกมันบ่คือภูเพิ่นอยู่จังหวัดอุบลเพิ่นเป็นแบบภูภูน้ำหมอกเพิ่นลงหนากว่านำ พอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะสวัสดีค่ะ